สิบเอ็ด กาลหวิวาทสุตตนิเทศ อธิบายกาลหวิวาทสูตรว่าด้วยการทะเลาะวิวาท พระสารีบุตรเถระจะกล่าวอธิบายกลหวิวาทสูตรดังต่อไปนี้ เก้าสิบเจ็ด พระพุทธเนรมิตทูลถามว่า การทะเลาะการวิวาทการคล่ำครวญความเศร้าโศกความตระหนี่ความถือตัว ความดูหมิ่นและวาจาส่อเสียดมีมาจากไหน กิเลสเหล่านั้นมีมาจากไหน ขอเชิญพระองค์โปรดตรัสบอกเหตุนั้น คำว่าการทะเลาะในคำว่าการทะเลาะ การวิวาทมีมาจากไหน อธิบายว่าการทะเลาะมีอาการอย่างเดียวกับการวิวาทได้แก่ การทะเลาะก็คือ การวิวาท การวิวาทก็คือการทะเลาะ อีกนัยหนึ่งว่าโดยการทะเลาะที่มีอาการต่างจากการวิวาท การวิวาทที่เป็นส่วนเบื้องต้นแห่งการทะเลาะ เรียกว่า การวิวาท กล่าวคือ พระราชาทรงวิวาทกับพระราชาก็ได้ กษัตริย์วิวาทกับกษัตริย์ก็ได้ พราหมณ์วิวาทกับพราหมณ์ก็ได้ คหบดีวิวาทกับคหบดีก็ได้ มารดาวิวาทกับบุตรก็ได้ บุตรวิวาทกับมารดาก็ได้ บิดาวิวาทกับบุตรก็ได้ บุตรวิวาทกับบิดาก็ได้ พี่ชายน้องชายวิวาทกับพี่ชายน้องชายก็ได้ พี่สาวน้องสาว วิวาทกับพี่สาวน้องสาวก็ได้ พี่ชายน้องชายวิวาทกับพี่สาวน้องสาวก็ได้ พี่สาวน้องสาววิวาทกับพี่ชายน้องชายก็ได้ สหายวิวาทกับสหายก็ได้ นี้ชื่อว่าการวิวาท การทะเลาะเป็นอย่างไร คือคนครองเรือนใฝ่หาเรื่องกัน ก็ทำการทะเลาะกันด้วยกายวาจา บรรพชิตต้องอาบัติ ก็ทำการทะเลาะกันด้วยกายวาจา นี้ชื่อว่าการทะเลาะ คำว่าการทะเลาะการวิวาทมีมาจากไหน อธิบายว่า พระพุทธเนรมิตทูลถาม ทูลสอบถามทูลขอ ทูลอัญเชิญ ทูลให้ทรงประกาศมูลเหตุต้นเหตุ การเกิดแดนเกิดสมุฏฐาน อาหารอารมณ์ปัจจัย เหตุเกิดว่าการทะเลาะและการวิวาทมีมาจากไหน คือเกิดจากไหนเกิดขึ้นจากไหนบังเกิดจากไหน บังเกิดขึ้นจากไหน ปรากฏจากไหน มีอะไรเป็นต้นเหตุมีอะไรเป็นเหตุเกิดมีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิด รวมความว่าการทะเลาะการวิวาทมีมาจากไหน